เอาละครับ สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นม.5 ทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็ยังคงอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องของเลขยกกำลังนะครับ ซึ่งหัวข้อในวันนี้ก็คือเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะ ซึ่งจะตรงกับเอกสารหน้า 13 ตามที่ครูแจกให้เนาะ เขาบอกว่าเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม บทนิยามเขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มบวกแล้ว a ยกกำลัง n จะเท่ากับ a คูณ a คูณ a คูณ a ไปเรื่อยๆจนถึง n ตัว เราจะเรียก a ยกกำลัง n ว่าเป็นเลขยกกำลัง เรียก a ว่าเป็นฐานของเลขยกกำลัง และเรียก n ว่าเป็นเลขชี้กำลัง ยกตัวอย่างเช่น 2 ยกกำลัง 5 เราจะเรียก 2 ว่าเป็นเลขฐานของเลขยกกำลัง และเรียก 5 ว่าเป็นเลขชี้กำลังแล้วเราจะเรียก 2 ยกกำลัง 5 ว่าเป็นเลขยกกำลัง ทำไหมครับ เอาใหม่เอาใหม่ 3 ยกกำลัง 8 เราเรียก 3 ว่าเป็นฐานของเลขยกกำลัง เรียก 8 เป็นเลขชี้กำลัง และเราเรียก 3 ยกกำลัง 8 ว่าเลขยกกำลัง โอเคนะครับ อ่ะ ต่อมา บทนิยามเขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนจริงใดๆ ที่ a ไม่เท่ากับ 0 แล้ว a ยกกำลัง 0 จะเท่ากับ 1 เมื่อ a ไม่เท่ากับ 0 โอเคไหมครับจำไว้ว่า a ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 เลขยกกำลัง 0 จะเท่ากับ 1 เสมอ อย่างเช่น 4 ยกกำลัง 0 จะเท่ากับ 1 5 กำลัง 0 จะเท่ากับ 1 4 ส่วน 8 ทั้งหมดยกกำลัง 0 ก็จะเท่ากับ 1 แม้แต่จำนวนเป็นลบก็ตามอย่างเช่นลบ 2 ทั้งหมดกำลัง 0 ก็จะเท่ากับ 1 โอเคไหมครับทันนะครับอ่ะต่อมา บทนิยามต่อมาเขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนจริงใดๆที่ a ไม่เท่ากับ 0 และ n เป็นจำนวนเต็มบวกแล้ว a ยกกำลังลบ n จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน a ทั้งหมดยกกำลัง n หรือก็คือมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน a ยกกำลัง n บทนิยามอันนี้เขาต้องการบอกเราว่าเลขชี้กำลังที่ติดลบเราสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นบวกเลขชี้กำลังที่เป็นบวกได้นะอย่างเช่น 5 ยกกำลังลบ2เลขชี้กำลังติดลบเราก็เปลี่ยนเป็น1ส่วน5ยกกำลัง2ได้เลยเห็นไหมครับอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เลขชี้กำลังติดลบอย่างเช่น7ยกกำลังลบ3เลขชี้กำลังติดลบเราสามารถทำให้เป็นบวกได้ไหมได้เราก็เปลี่ยนเป็นจาก7เนี่ย7เนี่ยเหมือนมีส่วนเป็น1ใช่ไหมจาก7ส่วน1เราเปลี่ยนเป็น1ส่วน7ทั้งหมดยกกำลัง3เลขชี้กำลังก็จะเป็นบวกแล้วเราแค่กลับเศษเป็นส่วนเฉยๆ เขียนได้อีกแบบหนึ่งก็คือ1ส่วน7ยกกำลัง3ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับ1กำลัง3มันก็ได้1อยู่ดีใช่ไหมลูก แค่นั้นเอง อันนี้จะเป็นข้อสังเกตเพิ่มเติมนะครับในการประยุกต์บทนิยามอันนี้มาใช้เขาบอกว่า a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลังลบ n เมื่อกี้ครูแสดงให้ดูแล้ว a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลังลบ m เราสามารถเปลี่ยนเลขชี้กำลังที่ติดลบให้เป็นบวกได้โดยการเปลี่ยนจากเศษกลายเป็นส่วนอย่างเช่น5ส่วน6ทั้งหมดยกกำลังลบ2เลขชี้กำลังติดลบเห็นไหมครับเราสามารถเปลี่ยนเลขชี้กำลังที่ติดลบเนี้ยให้เป็นบวกได้โดยการกลับเศษเป็นส่วนจาก5ส่วน6เปลี่ยนเป็น6ส่วน5แค่นี้เองจำไว้นะได้ใช้บ่อยนะเอาใหม่เอาใหม่อย่างเช่น3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลังลบ5เลขชี้กำลังติดลบทำให้เป็นเลขชี้กำลังที่เป็นบวกได้โดยการเปลี่ยน3ส่วน2เป็น2ส่วน3เพราะฉะนั้นจากเลขชี้กำลังติดลบ5ก็เป็นยกกำลัง5ปกติเห็นไหมแค่นี้เอง ต่อมาครับ เข้าหัวเรื่องของวันนี้เลยหลักๆอยู่ตรงนี้เลยลูก สมบัติของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มทฤษฎีบทเขาบอกว่าให้ a b เป็นจำนวนจริง ที่ไม่เป็นศูนย์ a กับ b ต้องไม่เป็นศูนย์นะและ m n เป็นจำนวนเต็มจะได้ว่าเรามาดูสมบัติข้อที่1เขาบอกว่า a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n พูดง่ายๆก็คือถ้าเลขยกกำลัง เลขฐานเหมือนกันเนี่ยคูณกันให้จับเลขชี้กำลังมาบวกกันอย่างเช่น2ยกกำลัง5คูณจุดๆตัวนี้เคยบอกแล้วเนาะเป็นแสดงเครื่องหมายคูณนะครับ2ยกกำลัง3เลขฐานเหมือนกันคูณกันต้องคูณกันด้วยนะให้จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน2กำลัง5คูณ2ยกกำลัง3เลขฐานเหมือนกันเขียนตัวเดียว2ยกกำลังเลขชี้กำลังบวกกัน5บวก3แค่นี้เองสมบัติข้อนี้เขียนนะครับ ต่อมา สมบัติข้อที่2เขาบอกว่า a กำลัง m ทั้งหมดส่วนด้วย a ยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n พูดง่ายๆก็คือ a เลขฐานเหมือนกันเลขฐานเหมือนกันอีกนะคล้ายๆข้อ1นะหารกันให้จับเลขชี้กำลังมาลบกันแค่นั้นเองลูกอย่างเช่นเหมือนเมื่อกี้เลย2กำลัง8ทั้งหมดหารด้วย2กำลัง5เลขฐานเหมือนกันหารกันเขียนตัวเดียวจับเลขชี้กำลังมาลบกันก็8ลบ5แค่นี้เองถามไหมครับลองอีกอันนึงลองอีกอันนึงอย่างเช่น3กำลัง2ส่วนด้วย3กำลัง5เลขฐานเหมือนกัน หารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันก็ได้เป็น2ลบ5โอเคไหมครับ ต่อไปสมบัติข้อที่3นะครับ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n จะได้เป็น a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n เขาบอกว่าถ้ามีเลขเนี่ยที่เป็นเลขฐาน2ตัวคูณกันแล้วทั้งหมดยกกำลังเดียวกันนะเราสามารถกระจาย ไอ้เลขชี้กำลังเนี้ยไปหาเลขฐานแต่ละตัวได้เลยยกตัวอย่างเช่น สมมุติ2คูณ3ทั้งหมดกำลัง5เลขฐานของเรามี2ตัวคือ2กับ3เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการกระจายเราก็กระจายเป็น2กำลัง5คูณ3กำลัง5ง่ายๆแค่นี้เองต่อไปครับ ล้อกันมากับข้อ3เลย ข้อ4นะครับเขาบอกว่า a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n เหมือนกันเลยเลขฐานหารกัน แล้วมีเลขชี้กำลังเนี่ย อันเดียวกันเราสามารถกระจายเลขชี้กำลังไปหาทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้เลยอย่างเช่น5ส่วน6ทั้งหมดยกกำลัง3หารกันในวงเล็บเดียวกันกระจายไปหาเลขฐานกลายเป็น5กำลัง3ส่วนด้วย6กำลัง3แค่นี้เองลูกโอเคนะครับ สมบัติข้อต่อไปข้อสุดท้ายแล้วเขาบอกว่า a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n อย่าสับสนนะหนูดูให้ดีนะมันเป็นเลขยกกำลังที่ซ้อนเลขยกกำลัง เลขยกกำลังที่ซ้อนเลขยกกำลังอย่างเช่น ครูมี2กำลัง3แล้วทั้งหมดยกกำลัง4ถ้าครูต้องขออภัย2กำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง4ถ้าครู ต้องการเปิดวงเล็บเพราะฉะนั้นเวลาครูเปิดวงเล็บก็กลายเป็น2เลขฐานเหมือนเดิมให้จับ3กับ4มาทำไมกันลูก คูณกันแค่นั้นเอง ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง12อย่าสับสนกับอันนี้นะไม่ใช่ว่า2กำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง4เขียนตัวเดียวแล้วจับ3บวก4กลายเป็น2กำลัง7ไม่ใช่นะครับ มันจะคล้ายๆอันแรกตอนถ้าสมมติเรียนเยอะๆไปอาจจะสับสนได้เพราะฉะนั้นใครรีบทำความเข้าใจตรงนี้เลยนะจะได้ไม่ต้องสับสนโอเคไหมครับอันนี้ไม่ใช่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดที่ 2.1 ในหน้า 14 นะครับไม่มีอะไรเลยง่ายๆนะครับแค่จะต้องการทบทวนให้เราทบทวนเรื่องของเลขยกกำลังแค่นั้นเองเรามาดูกันก่อนอื่นเลยดูอันแรก2กำลัง0ขอให้นักเรียนเขียนความหมายของเลขยกกำลังที่กำหนดให้ต่อไปนี้โจทย์เขาว่างั้น2กำลัง0เมื่อกี้บอกแล้วบทนิยาม2กำลัง0มีค่าเท่ากับ1อะไรก็ตามที่ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นตอนสรุป2กำลัง0ก็เท่ากับ1โอเคไหมครับ ต่อไป2กำลัง1 2กำลัง1ก็คือ2เนี่ยแหละก็2กำลัง1ก็เท่ากับ2เราจะเริ่มเห็นชัดที่นี้ครับ2กำลัง2 2กำลัง2หมายถึง2คูณ2 2คูณ2 2กำลัง2มีค่ากับ2คูณ2 2คูณ2ได้4เริ่มเห็นชัดแล้วใช่ไหมพอจะเห็นได้ยังที่ครูต้องการจะสื่ออะไรอันนี้จะเห็นชัดเจนสุดเลย2กำลัง3หมายถึง2คูณ2คูณ2 2คูณ2เป็น4 4 2เป็น8เพราะฉะนั้น2กำลัง3ได้8สิ่งที่คุณต้องการจะบอกก็คือเราชอบสับสน2กำลัง3เท่ากับ6ใช่ไหมลูก ไม่ใช่นะครับเข้าใจแล้วเนาะ2กำลัง3หมายถึงให้เอา2คูณกันกี่ตัว3ตัวซึ่งมันจะเท่ากับ8ครูกลัวเราสับสนตรงนี้ครูก็เลยให้ทบทวนความรู้นิดนึงต่อไป2กำลัง4หมายถึง2คูณ2คูณ2คูณ2 2คูณ2เป็น4 4 2 8 8 2 16ก็ให้พวกเราทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันจะมีทั้งหมดหน้า14แล้วก็หน้า15ทีนี้ แรกๆ ครูทำมาแล้วเห็นไหม ไม่ได้สั่งงานเปล่าๆนะครูเองก็ทำเหมือนกันนะเห็นไหมครับ อันนี้พวกเรา อนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขคำนวณตึ๊ดๆๆได้เลยนะครับแต่เขียนกระจายแบบนี้ด้วยเราจะไม่เขียนกระจายไม่เขียนกระจายแบบโดยใช้เครื่องหมายคูณกากบาทแล้วนะครูขอปฏิรูปนะครับเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายวงจุดวงกลมตรงนี้เคยบอกไปแล้วเนาะ ทีนี้สิ่งที่ครูอยากให้ดูนะครับอันนี้พวกเราก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองเนาะครูจะไม่อธิบายรายละเอียดมากมายนี่สิ่งที่ครูอยากให้ดูจริงๆคือตรงนี้ครับ หลายคนชอบสับสน ประมาณนี่ตั้งแต่อันนี้ เดี๋ยวเราจะไล่ทำพร้อมกันนิดนึงนะครับตรงนี้สำคัญนิดนึงดูดีๆนะ2กำลัง0เท่ากับ1อันนี้เป็นบทนิยามสรุปว่า2กำลัง0เท่ากับ1โอเคอันนี้ไม่มีปัญหาอะไร2กำลัง1ก็คือ2เราก็สรุปว่ามันเป็น2กำลัง1เท่ากับ2 2กำลัง2ก็2คูณ2ก็เท่ากับ4 2กำลัง3คือ2คูณ2คูณ2ก็เท่ากับ8 2กำลัง4ก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ2ก็เท่ากับ16อันนี้คาดว่าหลายๆคนได้แล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนี่ปัญหาเริ่มโผล่ตรงนี้นะครับ อ่านซิอ่านว่าอะไรลูก มันอ่านว่าลบ2ทั้งหมดยกกำลัง0อะไรก็ตามที่ยกกำลัง0ต้องตกใจนะ ตอบ1อันนี้ก็ตอบ1โอเคไหมครับมาดูอันนี้ลบ2ทั้งหมดกำลัง1หนูดูให้ดีนะลบ2ทั้งหมดกำลัง1คำตอบที่ได้ของเราก็คือลบ2มีลบ2แค่ตัวเดียวเลขฐานของเราในที่นี้คือลบ2คือตัวที่อยู่ในวงเล็บโอเคไหมครับ คุณต้องการจะสื่อแค่นี้เองให้ดูเลขฐานอะไรอยู่ในวงเล็บล่ะก็ลบ2เพราะฉะนั้นก็ติดลบไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ได้ลบ2ปัญหาอยู่นี้ครับนี่เริ่มมาแล้ว ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2เลขฐานของเราคือลบ2ซึ่งมันใช้กี่ตัว2ตัวเราก็เขียนเป็นลบ2คูณกับลบ2ลบคูณลบเป็นบวก2คูณ2เป็น4เพราะฉะนั้นลบ2ทั้งหมดกำลัง2ได้4แล้วก็ต่อมา ลบ2ทั้งหมดกำลัง3ความหมายของมันก็คือลบ2คูณลบ2คูณลบ2 ลบคูณลบเป็นบวกแต่บวกคูณลบกลายเป็นลบเพราะฉะนั้นคำตอบข้อดีต้องติดลบโอเคไหมครับ2คูณ2เป็น4 4 2เป็น8เพราะฉะนั้นข้อนี้ลบ2ทั้งหมดกำลัง3ได้ลบ8นะเริ่มเห็นแล้วเนาะเริ่มเข้าใจที่ครูจะสื่อเนาะต่อไปลบ2ทั้งหมดกำลัง4หมายความว่าลบ2คูณลบ2คูณลบ2คูณลบ2ลบคูณลบเป็นบวกบวกคูณลบเป็นลบลบคูณบวกลบคูณลบเป็นบวกเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบจะเป็นบวก2 2 4 4 2 8 8 2 16พอจะเข้าใจสิ่งที่ครูต้องการจะสื่อหรือยัง สิ่งที่ครูต้องการจะสื่อคือตรงนี้ลูกถ้าเลขฐานติดลบ แล้วมันให้เราดูที่เลขชี้กำลังเลยคำตอบที่ออกมามันจะเป็นได้ทั้งสองกรณีคือบวกคำตอบที่ได้อาจจะเป็นบวกก็ได้ หรืออาจจะเป็นลบก็ได้ถามว่าอ้าวแล้วจะมีวิธีการดูยังไงถ้าในกรณีที่เลขฐานเราติดลบอย่างเช่นลบ2แบบเมื่อกี้แหละ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำตอบที่ได้มันจะออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบ วิธีดูง่ายมากครับให้ดูเลขชี้กำลังลูก ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ ตรงนี้นะเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ ค่าที่ออกมาจะเป็นบวก แค่นั้นเองแต่ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่ ค่าที่ออกมาจะเป็นลบอย่างเช่นลบ2ทั้งหมดยกกำลัง4อันเนี้ย4เลขฐานเป็นลบดูเลขชี้กำลังเพราะฉะนั้น4เป็นเลขคู่เลขคี่เลขคู่เพราะฉะนั้นคำตอบที่ออกมาต้องเป็นบวกแค่นั้นเองเอาใหม่ ลบ3ทั้งหมดกำลัง9เลขฐานติดลบดูเลขชี้กำลังเลขคู่เลขคี่เลขคี่เพราะฉะนั้นคำตอบต้องติดลบแค่นั้นเอง โอเคไหมครับเดี๋ยวเราจะได้ใช้เยอะนะ ต่อมายังไม่หมดนะเหมือนเดิมครับดูตั้งใจดูอันนี้ดีนะครับดูอ่านให้ถูกนะ อันเนี้ยนะย้อนกลับไปนิดนึงอันเนี้ยอ่านว่าลบ2ทั้งหมดยกกำลัง4มันอยู่ในวงเล็บแต่ถามว่าอันเนี้ยเลขฐานมีวงเล็บไหมลูกครูถามหน่อยมันอ่านว่าอะไรลบ2กำลัง0ความหมายของมันก็คือ ให้ตอบก่อน2กำลัง0มีค่าเท่าไหร่อะไรก็ตามกำลัง0มีค่าเป็น1แต่ ไอ้หน้า2กำลัง0เนี้ยมีเครื่องหมายอะไร ลบเพราะฉะนั้นต้องกลายเป็นลบ1เพราะฉะนั้นลบ2กำลัง0ตอบลบ1โอเคไหมครับ ยังไม่เห็นความต่างเอาใหม่เอาใหม่ลบ2กำลัง1ก็คือลบ2อันนี้ก็จะได้ลบ2โอเคไหมครับมันเหมือนเขียนอย่างเงี้ย เนี่ยเหมือนมีวงเล็บคั่นไว้ข้างหน้าตอนแรกเราไม่ดูเราใส่ลบไว้ก่อนแบบนี้โอเคไหมครับแล้วก็ใส่วงเล็บ คำถามคือตัวข้างในวงเล็บของเราคืออะไรแค่นั้นเองข้างในวงเล็บของเราก็คือ2กำลัง2 2กำลัง2แล้วเขียน2คูณ2ซึ่ง2คูณ2เนี่ยมันได้4แต่พอถอดวงเล็บปุ๊บมันก็ยังเป็นไฟอยู่ดีติดอะไรติดลบเพราะฉะนั้นลบ2กำลัง2ได้ลบ4โอเคไหมเหมือนเดิมครับลบ2กำลัง3มันจะกลายเป็นลบในวงเล็บถามว่าในวงเล็บคืออะไรล่ะก็คือ2กำลัง3ก็กลายเป็น2คูณ2คูณ2สุดท้ายคำตอบที่ได้ก็ยังคงเป็นลบอยู่ดีลบ8พอเข้าใจที่ครูจะสื่อแล้วเนาะลบ2กำลัง4ก็จะกลายเป็นลบของในวงเล็บก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ2เป็นลบ16ครูต้องการให้เราเข้าใจความต่างระหว่างเลขฐานแบบนี้เป็นบวกธรรมดากับเลขฐานที่มันติดลบแบบนี้และ ข้างหน้าเลขฐานที่มันติดลบแบบนี้มันมีความต่างกันอยู่นะถ้าเจอกรณีนี้มีลบอยู่ข้างหน้านี้ไม่มีวงเล็บแบบอันแรกเนี้ยนะ ติดลบทุกก้อนแน่นอนโอเคนะครับไม่ต้องไปนั่งดูเลขชี้กำลังเลขคู่เลขคี่นะโอเคนะ ต่อมาครับ มาดูแบบฝึกหัดต่อไป แบบฝึกหัดที่ 2.2 นะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนจับคู่สมบัติของเลขยกกำลังที่กำหนดให้ต่อไปนี้โอ้สบายๆเลยเมื่อกี้เพิ่งท่องมา มาดูกันทีละอันเลย ก่อนเลยข้อ 1เขาบอกว่า a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n คุ้นไหมน่าจะสมบัติข้อแรกเลยถูกไหมเลขฐานเหมือนกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกัน a กำลัง m คูณ a ยกกำลัง n มันต้องเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ตรงกับข้อไหนลูกทางขวามือ อยู่ไหนเอ่ยใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่นะต้องจับมาบวกกันนะอันนี้จับมาคูณกันนะอันนี้จับมาไม่ใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้น1จะตรงกับข้อ G หนูก็ใช้ไม้บรรทัดหรืออะไรก็ได้ที่เป็นเส้นตรงขีดนะ แค่นี้เองต่อมาข้อ2เขาบอกว่า a ยกกำลัง n ทั้งหมดหารด้วย a ยกกำลัง n เลขฐานเหมือนกันหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันอันไหนเอ่ยที่เป็นเลขชี้กำลังลบกันไม่ใช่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 เจอแล้วข้อ2ตรงกับ e หนูก็ลากไป ต่อมา a ยกกำลังลบ n เลขชี้กำลังติดลบสามารถทำให้มันเป็นบวกได้จาก a ยกกำลังลบ n ก็เปลี่ยนเป็น1ส่วน a ยกกำลัง n อยู่ไหนเอ่ยเจอแล้วข้อ3ตรงกับข้อ f นะครับ ต่อไปอันนี้ง่ายเลย a ยกกำลัง0อะไรก็ตามยกกำลัง0มีค่าเป็น1เพราะฉะนั้นข้อ4ตรงกับ b ต่อมาข้อ5 a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n เลขฐานคูณกันอยู่มีเลขชี้กำลังสามารถกระจายเลขชี้กำลังไปหาเลขฐานแต่ละตัวได้ไอ้ตรงนี้คูณกันก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย ข้อแรกเลย a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n ข้อ5ตรงกับ a นะ ต่อไปข้อ6เหมือนกันเลย a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n เลขฐานหารกันเลขชี้กำลังตัวเดียวกันก็เอาเลขชี้กำลังไปหาฐานแต่ละตัวกลายเป็น a กำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n ตรงกับข้อ c ข้อ6ตรงกับข้อ c ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เลขยกกำลังที่ซ้อนเลขชี้กำลังนะครับกลายเป็น a ยกกำลัง m ทำไมกับ n อย่าบอกว่าบวกนะต้องทำไม คูณ n ตรงกับข้อ7ตรงกับข้อ d แค่นี้เองต่อไปครับ แบบฝึกหัดสุดท้ายของวันนี้ละแบบฝึกหัดที่ 2.3 เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนสมบัติของเลขยกกำลังที่กำหนดให้ต่อไปนี้คล้ายๆเหมือนคราวที่แล้วเลยแต่เมื่อกี้นี้เขาให้โยงคราวนี้เขาไม่ให้อะไรมาเลยเราต้องจำได้แล้ว ข้อ1ครับ a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เลขฐานเหมือนกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันกลายเป็น a ยกกำลัง m บวก n ง่ายๆแค่นี้เองต่อไป a ยกกำลัง n ทั้งหมด a ยกกำลัง m ทั้งหมดส่วนด้วย a ยกกำลัง n เลขฐานเหมือนกันหารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกันกลายเป็น a ยกกำลัง m ลบ n จะบอกว่า n ลบ a ไม่ได้นะเอาตัวข้างล่างขึ้นมาลบนะลูกไม่เป็นไรต่อมา a ยกกำลังลบ n มีค่าเท่ากับเลขชี้กำลังติดลบเรียนแล้วกลายเป็น1ส่วน a ยกกำลัง n 1ส่วน a กำลัง n ก็คือไม่ต้องการให้เลขฐานมันติดลบเราก็ทำให้มันเป็นบวกซะ หรือใครจะเขียนแบบนี้ก็ได้กลายเป็น1ส่วน a ทั้งหมดยกกำลัง n สุดท้ายพอกระจายเข้าไปแต่ละตัวก็ค่าเท่ากับอันนี้เลยอันนี้ง่ายสุดเลย a กำลัง0มีค่าเท่ากับ1 a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n มีเลขฐาน2อันเลขชี้กำลังตัวเดียวกันให้เอาเลขชี้กำลังไปหาฐานแต่ละตัวคำถามคือฐานแต่ละตัวมันทำอะไรกันอยู่มันคูณหรือหาร คูณกันเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น a ยกกำลัง n คูณอยู่กับ b ยกกำลัง n อย่ามาบอกว่า b กำลัง m นะมันใช้เลขชี้กำลังตัวเดียวกันนะคือ n ไม่มี m นะครับเห็นไหมครับต่อมา a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n เหมือนข้อเมื่อกี้เลยแต่ข้อนี้ a กับ b เขาทำอะไรกันหารกันเพราะฉะนั้นตอนกระจายไปหาเลขฐานก็เหมือนเดิม a กำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n ข้อ 7เขาบอกว่า a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เลขยกกำลังที่ซ้อนเลขชี้กำลังกลายเป็น a ยกกำลัง m กับ n ทำอะไรกัน อย่าบอกว่าบวกกันนะ ต้องทำอะไรกัน คูณกัน m คูณ n โอเค สุดท้ายแล้ว อ๋อ มาดูอันนี้ครับ น่าสนใจ เราย้อนกลับไปข้างบนนิดนึง ข้างบนเนี่ยเขากำหนดฝั่งซ้ายให้ แล้วเราให้เราทำฝั่งขวา คราวนี้เขากำหนดฝั่งขวาให้ ฝั่งตรงนี้ให้เราทำย้อนกลับมาฝั่งซ้ายดูซิว่าจะจำได้ไหม แนะนำว่าอย่าลองนะ ให้จำให้ได้เองนะก่อนอื่นเลย1ง่ายมาก อะไรเอ่ยฝั่งซ้ายที่ทำแล้วได้1เลขยกกำลัง สมบัติเลขยกกำลังa ยกกำลัง0นะก็แค่นี้เองต่อมา1ส่วน a กำลัง n อันไหนสมบัติข้อไหนนะที่ n มันอยู่ข้างล่างเนี่ยที่มันไม่ติดลบเนี่ย a ยกกำลังลบ n พอเราท่องแล้วบอกว่า a กำลังลบ n มีค่าเท่ากับ1ส่วน a กำลัง n ทำจากขวาไปซ้ายโอเคนี่ไง a กำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n เลขฐานตัวเดียวกันเขียนออกมา a ส่วน b แล้วดึงเลขชี้กำลังออกมาดึงอะไรออกมา n ต่อมา a กำลัง n คูณ b กำลัง n ใช้เลขชี้กำลังร่วมกันอย่างเงี้ยแต่ a กับ b ทำอะไรกัน ดึง n ออกมา พอดึง n ออกมาเสร็จปุ๊บปึด a กับ b ก็คูณกันอยู่เห็นไหม แค่นี้เองต่อมาครับ a ยกกำลัง m คูณ n คูณกันมีอยู่อันเดียวคือเลขชี้กำลังซ้อน a กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n ต่อมาโอ้ที่เหลือสบายแล้ว a ยกกำลัง m บวก n เลขฐานเหมือนกัน a ยกกำลัง m ต้องทำไมกันด้วย คูณกัน a ยกกำลัง n เวลาท่อง a กำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n สุดท้ายครับ ถ้าได้อันข้อ 6 ก็ต้องได้ข้อ 7 a ยกกำลัง m ลบ n a ยกกำลัง m ส่วนด้วย a ยกกำลัง n โอเคเนาะสำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ